กลางเมืองใหญ่ที่ไม่เคยหลับไหล มีหญิงสาวชื่อมีนา ทำงานเป็นกราฟิกดีไซเนอร์ที่ใช้ชีวิตวนเวียนอยู่กับงานและความเหงา เธอไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงรู้สึกเหนื่อยง่าย แม้จะไม่ได้ทำอะไรมากนัก เหมือนมีก้อนอะไรบางอย่างค้างคาในใจ แต่ไม่เคยหาคำตอบได้สักที คืนหนึ่ง หลังจากทำงานล่วงเวลาจนดึก มีนาเดินหลงไปในซอยแคบๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ท่ามกลางแสงจันทร์สีซีด เธอพบกับร้านหนังสือเก่าๆที่มีป้ายไม้เขียนว่า ร้านหนังสือแสงจันทร์ เปิดเฉพาะตี 3เธอเปิดประตูเข้าไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น กลิ่นหนังสือเก่าและเสียงระฆังเบาๆ ต้อนรับเธออย่างนุ่มนวล ชายหนุ่มเจ้าของร้านปรากฏตัวออกมาจากเงามืด เขามีดวงตาสีอำพันเรืองรอง และรอยยิ้มอบอุ่นที่ทำให้ใจของมีนาเต้นผิดจังหวะ ยินดีต้อนรับครับ เล่มที่1เด็กหญิงกับกล่องสีไม้ที่หายไป หนังสือเล่มแรกที่เธอหยิบขึ้นมาเปิด เป็นเรื่องราวของเด็กหญิงที่ชอบวาดรูป แต่วันหนึ่งกล่องสีไม้ของเธอหายไป เด็กหญิงร้องไห้เสียใจ และเลิกวาดรูปตั้งแต่นั้น มีนามองภาพวาดในหนังสืออย่างงงๆ ก่อนจะค่อยๆจำได้ว่านั่นคือเธอเองในวัย7 ขวบ วันนั้นเธอไม่ได้แค่ทำสีไม้หาย แต่โดนเพื่อนคนหนึ่งขโมยไป และครูตำหนิเธอว่าโกหก นั่นเป็นครั้งแรกที่เธอเลือกเชื่อในตัวผู้อื่น ชายหนุ่มเจ้าของร้านบอกว่า หนังสือพวกนี้คือเรื่องราวที่คุณลืม แต่มันยังอยู่ในหัวใจคุณ มีนาเริ่มอ่านหนังสือทีละเล่ม พร้อมกับรื้อฟื้นความทรงจำที่เคยหล่นหาย เล่มที่2กล่องจดหมายที่ไม่มีใครตอบกลับ เป็นเรื่องของเด็กสาวที่เขียนจดหมายหาพ่อ แต่ไม่เคยได้รับคำตอบ มีนาได้เรียนรู้ว่าเธอโกรธพ่อโดยไม่รู้ตัว โกรธที่พ่อไม่อธิบาย โกรธที่ถูกทิ้งให้โตมาโดยไม่มีคำลา แต่เมื่อเธอได้เขียนจดหมายตอบกลับตัวเองในหนังสือ เหมือนจดหมายจากพ่อที่ไม่เคยส่งมา มันกลับทำให้เธอร้องไห้ แต่ก็ทำให้ใจของเธอสงบครั้งแรกในรอบหลายปี คืนแล้วคืนเล่าผ่านไป มีนามาเยือนร้านตอนตี 3เสมอ อ่านหนังสือเล่มใหม่ และมีเจ้าของร้านเป็นเพื่อคอยรับฟังอย่างเงียบๆ เธอเริ่มกลับมายิ้มได้ง่ายขึ้น หัวเราะได้ดังขึ้น และเริ่มวาดรูปอีกครั้ง ชายหนุ่มคอยอยู่เคียงข้างโดยไม่เคยเร่งเร้าอะไร จนกระทั่งคืนสุดท้าย ตอนตี 3ของคืนพระจันทร์ดับ มีนาเผลอหลับและมาตอนตี 3:15 นาที ร้านหนังสือหายไป เธอตกใจสุดขีด วิ่งตามหาในซอยนั้นจนขาขวิด แต่ไม่พบแม้แต่เงาในความสิ้นหวัง เธอพบแผ่นกระดาษหล่นอยู่ ความทรงจำที่ยังไม่ถูกให้อภัย จะทำให้ประตูร้านปิดตลอดไป มีนาเข้าใจทันทีว่า ยังมีบางเรื่องที่เธอไม่ยอมรับ และนั่นคือตัวเธอเองในทุกช่วงเวลาที่อ่อนแอ ทำผิดพลาด และเคยทำให้คนอื่นเจ็บปวด เธอจึงนั่งเขียนหนังสือขึ้นเอง เป็นจดหมายถึงตัวเองในทุกช่วงชีวิตด้วยความเข้าใจ พร้อมทั้งให้อภัย และขอบคุณในทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้น จนหล่อหลอมมาเป็นตัวเธอในวันนี้ ทันใดนั้น แสงจันทร์ก็กลับมาร้านหนังสือเปิดอีกครั้ง ชายหนุ่มยืนรอเธออยู่ที่เดิม คุณมาสาย เขาพูดด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน มีนาเดินเข้าไปกอดเขาแน่น น้ำตาไหลอย่างไม่อาย เธอไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เทวดา คนเฝ้าฝัน หรือแค่ชายในร้านหนังสือที่เปิดตี 3แต่เธอรู้ว่า เขาคือคนที่ทำให้เธอได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง และนับจากคืนนั้น ร้านหนังสือแสงจันทร์ยังคงอยู่ สำหรับคนที่กล้าเผชิญหน้ากับหัวใจของตนเอง